สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง dumptruck มะนาวซิ่งนะครับ อยู่กันต่ออีกหนึ่งคลิปนะครับ เกมแล้วแย่แล้วครับ ทีมงานเรา โดนฝนถล่มครับ รถจะออกได้หรือเปล่าครับนี่ ส่วนเจ้านมเย็นก็ ปกติดีครับ ไม่มีอะไร ที่ต้องน่าเป็นห่วงครับ นี่ผมว่าผมจะไปซื้อ ฝาครอมน็อตครับ มาใส่อยู่ เดี๋ยววิ่งงานเสร็จก่อนครับ ถ้าได้กลับบ้านนี่ซื้อฝาครอมน็อตครับใส่ ถ้าไม่ซื้อสีเขียวก็สีน้ำเงินครับ อุ้ยเละตุ้มเป๊ะเลยครับ จะออกได้หรือเปล่านี่ ดูรถพี่นนท์แรมซิ่งนี่อยู่ ตรงน้ำพอดีเลยครับ เนี่ย ไม่ใช่มัน อู้ปูไข่ น้ำเต็มกระบะเลยครับ มืดไม้แล้วครับเนาะ มันก็จะตกอีกแล้วเนี่ย ไม่รอดแน่ผมว่า โอ้ ผ้าตกอยู่ข้างล่างเอง ดูสระครับมาดูสระก่อน โอ้โห ทางลงสระครับ เละตุ้มเป๊ะ ขึ้นได้ไหมเนี่ย น้ำเต็มล้อเลยครับ ตกหนักเอาเรื่องเหมือนกันครับฝนครับ ดินปกแปะปกแปะมาแล้ว รถหกล้อต้องได้ดันตูดออกแน่นอนครับ นู่ กำเฮ้ย เดี๋ยวไปดูสายร้อนครับ ดูสายร้อนประจำทีมงานครับผม โหท่วมหมดเลยอะ แฟง แฟง เกราะเกราะเกราะ น้ำท่วมเลย น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้ว
ผมดอง เพลงเลย
พลีไง รถบานเต้ดิ
อ่าน
บานตีเลย
จักตบานนี่นึง
อันนี้แย่บาน น้ำพี่ไม่ได้เอาลงที่ไหน ยกไว้อย่างนี้ทั้งคืนเลย มาอีกแน่นอนนี่แฟง มาอีกแน่นอนนี่
จะไปมูเรื่อยๆเนาะ
เออ แล้ว ไม่ถ้าเจอบอดินทรายพี่ไม่กลัวหรอกมันลอกนาหรออะไรนี่ไม่กลัวหรอก วิ่งได้นี่แต่ถ้าแบบดินเหนียวแบบนี้เนี่ยโอ้ เสียตูดเนี่ยไอ้เนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฮะ
ไข่
ใครโรเอ้ย ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ